สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะพี่จะมาเล่น Roblox ให้ดูกันค่ะไปเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ
En Iberia, llevamos setenta y cinco años con.
ไปดูบ้านกันนะคะ นี่ค่ะ ห้องแรกก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ห้องที่สองนะคะก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ ห้องที่สามเดี๋ยวนะคะ ห้องที่สามก็จะเป็นแบบว่างๆแบบนี้ค่ะ ห้องที่สี่ก็ว่างเหมือนกันค่ะ ว่างมาก งั้นเดี๋ยวเรา ไปห้องนอนกันก่อนนะคะ ไปนอนกันดีกว่า เขาหลับไปแล้วค่ะทุกคน อ่าให้ดูนะคะ นี่ทุกคนมันเขาหลับไปแล้ว ทุกคน ทุกคนคะ เขาหลับได้ไงคะ ทุกคนบอก แต่ถ้าจะปลุกเขาตื่นเหรอคะ กดตรงนี้ค่ะ เรียบร้อยค่ะ ไปเดี๋ยวเราไปว่ายน้ำกันนะคะ ไปออกกำลังกายกันดีกว่า เข้าไปที่ไหนเนี่ย บ้านใคร ไปดีกว่า บ้านใครไม่รู้อ่ะ ทุกคน เข้ามาได้ไงบ้านใครไม่รู้อ่ะ ว่าจริงด้วยไม่ใช่บ้านเรา เราก็ไม่เข้านะคะทุกคน เฮ้ยทุกคนสระว่ายน้ำอยู่ไหนพี่งงมากเลยนะเนี่ย สระว่ายน้ำอยู่ไหนทุกคน จะเข้ามาทำไม อ่ะ หลายบ้านนะคะไม่จัดอ่ะ แบบไม่จัดกันเลย สงสัยไม่มีเจ้าของมั้ง จริงๆมีนะคะที่ ไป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 น่ากลัวมากเลยทุกคนกลัวฆ่ามาก แต่ฆ่าคนอื่นไม่เป็นเลย ไม่อยากฆ่านะ อุ้ยสระว่ายน้ำอยู่ไหนทุกคน คนคะสระว่ายน้ำอยู่ไหน นี่ อุ้ย จะมาทำไมเนี่ย ไป เอ้า ทำไมไม่ไปอ่ะ เขาไม่ไปอ่ะ คือเขาไม่ไปอ่ะ ไปไปไปสิ นี่ค่ะทุกคน นี่ค่ะสระว่ายน้ำสีเขียว อุ้ย ลงไปเลยว่ายน้ำกันนะคะ ทุกคน เดี๋ยวพี่จะเข้าไปให้ดูในน้ำนะคะ ดูสิ ทำเหมือนมากเลย ว่ายน้ำนะคะ ก็แบบไม่ค่อยลึกเท่าไหร่ค่ะ จะยืนทำไม มันก็ลึกสิ เนี่ยทุกคนมันก็ถือว่าลึกมากเลยนะคะ นี่ทุกคนดูดิ มันลึก คนเห็นไหม คนคะมันลึกหน่อยนึงค่ะไป เดี๋ยวเราว่ายจนกว่าตรงเหรียญนี้นะคะ จะมีพลังนะคะ คือเพิ่มขึ้นนะคะ ตรงนี้ก็จะแบบก็น้อยลงอะไรประมาณนั้นก็ได้นะคะ น่าจะประมาณนั้นแหละค่ะเดี๋ยวเราไปพักก่อนจะดีไหมคะ อุ้ยมีคนมาเล่นด้วย เล่นต่อดีกว่า ไม่อยากพักไม่เหนื่อย เพราะว่าตัวเองไม่ได้เล่น <laughs> ไม่ได้เล่นตัวจริงอ่ะทุกคนดู เหมือนไหมคะทุกคน เพื่อนก็เล่นอันนี้เหมือนกัน ทุกคนทำไมมันแบบ อ่ะ ทางนี้นะคะ ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป ทุกคน เราจะไปขึ้นตรงนั้นดีไหมคะ ไม่อะแต่เราก็ไม่ค่อยมีตังค์เท่าไหร่อะนะ วิ่งต่อดีกว่า เอางี้ค่ะทุกคน เดี๋ยวจะพาไปทั่วประเทศเลยนะคะ เนี่ยทุกคน ซื้อไหม ไม่ซื้อค่ะ ไม่อยากซื้อ ไม่ มาเห็นซื้ออีกแล้ว ว้ายอย่าลง ไม่อยากลงอ่ะทุกคน ไม่ค่อยอยากลงเลย อ่ะอ่ะอ่ะตรงนี้ตรงนี้ ทุกคนคะ นี่ค่ะ นี่เราก็โหลดนะคะ แล้วเราก็สามารถขึ้นมาตรงนี้ได้เลย นี่เห็นไหมคะทุกคน ทุกคนเห็นอะไรไหม นั่งตรงนี้ดีกว่าค่ะทุกคน นี่ค่ะ อยากนั่งตรงนี้อะค่ะทุกคน เฮ้ย นั่งข้างเลยเหรอ นั่งตรงนี้แหละ <laughs> ไปนั่งที่เดิมดีกว่า กลับบ้านดีไหมนะ กลับก็กลับเนาะ แต่พี่ไม่อยากกลับเลยตรงนี้มันแบบ มันเหมือนมันสบายอะทุกคน เนี่ยดู ประมาณนี้นะคะ ไป ไปกลับกันดีกว่าค่ะ อยากไปว่ายน้ำแล้วค่ะคุณ ที่นี่ก็ไม่มีนะคะ โอเคค่ะ วันนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย